สวัสดีครับ ผมนายกรรชัย คงทองครับ รหัส ศูนย์สี่แปด ครับ วันนี้ผมจะมาทำวงจรไฟกระพริบครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรม ไอ ซิส ก่อนนะครับ จากนั้นครับกดตัว P ตรงนี้ครับ เพื่อทำการค้นหาครับ หนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ด อันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับ ต่อมาเราจะค้นหาตัวต้านทานครับ พิมพ์ว่า อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับ แล้วเปลี่ยนค่าตัวต้านทานเป็น สามร้อยสามสิบ ครับ จากนั้นให้เราค้นหา แอล อี ดี ครับ นี่ครับ มัน มันมีสองสีครับ สีเขียวกับสีแดงครับ แล้วแต่เราจะเลือกครับ แต่ผมจะเลือกสีแดงนะครับ จากนั้นให้เลือกกาวครับ มาติดตั้ง ต่อเลยครับ ต่อสายครับ กดดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเซฟนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า lab นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นให้เราเข้าโปรแกรม พี ซี ดับเบิลยู นะครับ จากนั้นกดที่ Project ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกวิสาครับ แล้วก็ให้เราทำการเซฟลงไปนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นบอร์ดที่เราเลือกตอนแรกนะครับ ให้เลือกชนิดที่เราเลือกครับ ของผมนี่ เอ่อ มันชนิดนี้ครับ ก็กดไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นให้เรา ใส่โค้ดลงไปครับ ผมได้คัดลอกโค้ดมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นกดที่ compile ครับ แล้วก็ build all ครับ อ่าครับ ถ้าขึ้นว่า error ศูนย์แสดงว่าโอเคครับ จากนั้นให้เรามาดับเบิลคลิกที่บอร์ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน processor ตรงนี้เป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็เลือกเลือกไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นี้ครับ กดโอเคครับ ลองมาเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับ ไฟจะเป็นสีแดงครับ วงจรไฟกระพริบครับ ครับ ขอบคุณครับ